ประกาศผลสอบนะครับ นัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนักบาปบุกไปเอาชนะ ทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่นะครับ ต่อยอดสถิติไร้พ่าย สิบห้า นัดในการเจอกับทีมนักบุญไหมถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักบาป แต่ชั่วโมงนี้ยอมบาปกรรมครับ เพราะว่าเอาสามแต้มก่อน เดี๋ยววันนี้มารอดูกันว่า ArmMear จะให้คะแนนประกาศผลสอบแต่ละคนกี่คะแนนกันบ้างนะครับ เริ่มกันจากอังเดรโอนาน่านะฮะ สิทธิ์เฮียเทนนะครับแหมขึ้นมา เป็นซูเปอร์ฮีโร่ใน จังหวะในช่วงเวลาที่ทีมต้องการใครสักคนหนึ่ง จะมาเซฟประตูจะมาบินปัด โอ้โห ลูกจุดโทษ ลูกนี้นี่ผมให้บวกไปสองคะแนนเลย ดังนั้นนะครับ ว่าผมขอให้เขาสักวันหนึ่งนะฮะ โอนาน่าช่วยกันกดยี่สิบสี่ให้เขาหน่อย โอแนนนะ วันนี้เอาไปแปดคะแนนเหลือจะเชื่อนะฮะ ผมไม่ได้ให้คะแนนโอนาน่าแปดแม่งนานแล้ว แต่วันนี้ต้องให้เขานะครับ คนทำดีคนมีผลงานเราต้องชื่นชมเขาบ้าง เอาไปแปดเลยครับสำหรับโอนาน่าเยี่ยมเยี่ยมเพื่อน มาซาอุยนะครับ ผมให้ แปดจุดห้า ผมว่าเขายังคงเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็แม้กระทั่งวันที่แพ้เขาก็ไม่ได้เล่นตก วันนี้ก็ถือว่า เกือบจะมีประตูนะสำหรับมาซาอุย คือเป็นแบ็คที่เติมจังหวะ timing ดีมาก แล้วก็ แม่เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแล้วมันยิงมันเหลือเกิน แล้วเขามี option ทางเลือกคือเขาเปิดบอลเข้าไปได้ ฟังดูมันตลกนะครับ แต่ปีก เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับแบ็คแมนยูในช่วงที่ผ่านมา แค่มึงเปิดบอลเนี่ยแม่งยากเย็นแสนเข็ญนะไอ้แค่แบบเปิดบอลนะพื้นฐานง่ายๆเปิดเข้าไปที่กรอบอะ เปิดเข้าไปจุดโฟกัสอะเปิดเข้าไปตรงที่เพื่อนอยู่อะซึ่งวันนี้มาซาอุยทำได้ตาม job แล้วก็ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงมากนะ เขาเขาทำดีแล้วก็เขายังทำได้ต่อเนื่องอะผมก็เลยอยากที่จะพูดถึงเขาเยอะๆนะสำหรับมาซาอุยนะครับ อาจจะเป็นชื่อที่ไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์มากนะ แต่ว่าโอเคทำดีแล้วก็พยายามเอามาพูดสำหรับมาซาอุยนะครับ เอาไป แปดจุดห้า มัตไตเดลิกนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตให้เป็น Man of the Match นะครับ ให้ เก้า หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเสียหมานะฮะ โดนหลอก โอ้โห หายวับไปกับตาเลยนะ มาซาอุย เจ้าตัวนี่ต้องเอาจริงและไม่งั้นนี่กลายเป็นมีม โดนลงโดนล้อ ช่วงไปเล่นทีมชาติเนเธอร์แลนด์นี่โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะครับ โดนสื่อเนเธอร์แลนด์นี่เอาไปแขวน เอาไปด่า โดนแอคทวิตต่างประเทศนะครับ เอาไปล้อเป็นมีมว่าเป็น new แม็กควายนะฮะ เออ new แม็กควายบ้านป้ามึง นักเตะแมนยูก็จะหนักๆหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้เขามีปฏิกิริยาตอบสนองได้ดีนะ แล้วก็พยายามที่จะ ทำงานหนัก แล้วก็สั่งการ เล่นเกมรับ ช่วยบิวจังหวะ เล่นเกมรุก มีลูกสกัดครึ่งแรกนี่สกัดยากมากนะครับ ลูกนั้นน่ะหันหน้าเข้าหาประตูแล้วแม่งสกัดยากลิซานโดมาติเนสนะครับ วันนี้ผมให้แปด ก็ตราบใดก็ตามที่ลิชายังอยู่ในสนาม ในสถานการณ์ที่ ยังพอมีเพื่อนที่จะเล่นได้ดีอยู่อ่ะ โดยที่เขาไม่ต้องแบกคนเดียวอ่ะ ผมว่าเขาจะไม่หลุดตาม แล้วก็เขาจะเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองลิชาก็ยังคือลิชาแหละครับ บิวบอลจังหวะเข้าสกัด เขายังโอเคอยู่นะ แต่ผมก็แอบห่วงเรื่องของสภาพร่างกาย เพราะว่าสไตล์การเล่นของลิชาเนี่ย คือเข้าทั้งคนเข้าทั้งบอลจริงๆ อาจจะต้อง ปรับไหมเออทุกคนเห็นด้วยไหมครับ อาจจะต้องแบบปรับสไตล์ไหม เพราะว่า ฤดูกาลมันยังอีกยาวไกล ยังไงซะทีมมาขาดคุณไม่ได้ คุณเป็นตัวกระดูกสันหลัง ก็ต้องดูแล สภาพร่างกายตัวเองดีๆนะครับ เดียโก้ดาโลนะครับ วันนี้มีหนึ่งแอสซิสต์จากดารั่วนะครับ ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก หลังจากที่ทีมเนี่ยเก็บโมเมนตัมได้นะครับ สามข้ออย่างที่ผมบอกนะ ก็คือโอนาน่าเซฟจุดโทษได้ถูกไหม อ่ะแล้วก็อ่ะเดลิกเข้าล่างทอง แล้วก็เซิร์กซีมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น และอาจจะรวมถึงเทนฮากปรับเรื่องของวิธีการเล่นมาเล่นกันใกล้ๆมากขึ้น พยายามจะชนะแดนกลางมากขึ้น ดาโลก็เลยกลับเข้าสู่เกมแล้วก็ทำได้ดี สุดท้ายแล้วเจ้าตัวมีแอสซิสต์ดังนั้นต้องบวกคะแนนเพิ่มไปให้นะครับ ก็ผมให้เดียโก้ดาโลเจ็ด บรูโน่ เฟร์นันเดส ผมแทบไม่พูดถึงบรูโน่เลย จริงๆแล้วว่าเป็นคนที่เล่นได้หงุดหงิด ส่วนตัวนะนี่ส่วนตัวเห็นต่างไม่เป็นไรนะ แต่ ยังห่างจากมาตรฐานตอนไปเล่นทีมชาตินะ ตอนไปเล่นทีมชาตินี่เป็นคนละคนเลย วันนี้ลูกหมูหก ลูกจับลั่น ลูกฝืน ลูกอะไรแบบ จังหวะแบบแปลกๆอะเยอะครึ่งหลังอะบรูโน่อะ แต่โอเควันนี้ทีมชนะนะครับ แล้วก็เจ้าตัวมีแอสซิสต์ดังนั้นเราจะยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยนะ แต่ก็ต้องทำใจอ่ะถูกไหมหงุดหงิดมันก็ต้องทำใจเขาเป็นคนสำคัญ เราขาดเขาไม่ได้ยังไงขอให้เขาผลงานดี กับแมนยูนะสำหรับบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับ ก็วันนี้เอาไปเจ็ดคะแนนนะครับ เพราะว่ามีแอสซิสต์คริสเตียนอีริกเซนนะครับ ผมให้ ผมให้ หกจุดห้า นะอีริกเซนนะ ตอนแรกเห็นรายชื่ออีริกเซนลงผมตกใจเหมือนกันโหจะไหวไหมวะ แต่นี่โชคดีที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เป็นในลักษณะทีมที่พยายามจะบิวบอลพยายามจะต่อบอล control เขาจะไม่ใช่ เหมือนในช่วง สองสาม ปีหรือ สี่ห้า ปีที่แล้วที่เราเจอครับ ที่เป็นบอลแบบ direct อ่ะ pressing ถูกไหมบอล bomb อ่ะ bomb ใส่ แต่ในการทำทีมเนี่ย ยุคนี้นะ เขาจะเน้นแบบ ต่อบอลเซตบอลพยายามจะ control ดังนั้นเนี่ย จุดเด่นจะไม่ใช่เกมสวนลักษณะทีมแบบนี้จะไม่ใช่เกมสวน เพราะกล้าจะยกระดับการเล่นขึ้นไป ข้อดีคือโอเค ได้เห็นปรัชญาวิธีการได้เห็น pattern แนวทางการเล่นนี่ ผมว่าช่วงแรกดีกว่าแมนยูด้วย แต่ด้วยเรื่องคุณภาพนักบอลข้อผิดพลาดส่วนบุคคล ความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายมันทำให้สุดท้าย กลับมาทำร้ายตัวเองแล้วก็ปิด job ไม่ได้นะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะ แล้วก็การจัดตรงจัดตัวด้วยตัวลงตัวลูกเคมียังไม่เข้ากัน ซึ่งนี่มันก็เป็นปัญหาของโค้ชเขาที่เขาต้องสแกนให้เร็วในการจะหาเคมีเกมรุกให้เจอนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของเขานะแต่นี้เราพูดแต่เฉย กลับมาอีริกเซนบ้าง ผมก็แอบกังวลว่าแบบถ้าเกิดเจอเกมสวนเซาท์แฮมป์ตันจะไหวไหม ซึ่งปรากฏว่าไม่ค่อยได้เจอนะ ไม่ค่อยเจอ แล้วก็ ครึ่งหลังเนี่ยทีมสร้างสถานการณ์ให้แบบโอเคอีริกเซนไม่ต้องไม่ต้องแบบโดดเดี่ยวอะ อีริกเซนเนี่ย จะมีพื้นที่ที่ตัวเองจะอยู่คือบริเวณกลางสนาม แล้วก็ไม่ต้องเติมสุด แล้วก็ไม่ต้อง drop ต่ำมาก คือจะเน้นอยู่ตรงนั้นอะเน้นแบบอ่านเกมแล้วก็ counter press ฉกบอลหรือเป็นตัวตั้งบอลสวิตช์จ่ายแนวลึกอะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นช่วงที่แมนยูครึ่งหลังอะเปลี่ยนวิธีการมาเล่น control เล่นเน้นต่อบอลด้วยอีริกเซนก็เลยเล่นได้นะครับ โอเคก็เอาไป หกจุดห้า นะสำหรับคริสเตียนอีริกเซน อามัดเดียโลนะครับ ผมให้ แปดจุดห้า เลย ดีวันดีคืนครับ ชั่วโมงนี้ยังไงเขาต้องเป็นตัวจริงปีกขวาของแมนยู ส่วนการนาโชกับแรดฟอร์ดเนี่ยไปแย่งกันเอา โอ้โห อามัด เกมตื้อๆ เกมไม่มีอะไรนี่ยังพอเป็นแสงสว่างสำหรับผมนะ ในจังหวะการสวน จังหวะได้ฟุตบอลกับตัวแล้วพยายามที่จะ ไปทำอะไรสักอย่างอะนะ พื้นที่สุดท้าย แต่ผมแอบติงนิดเดียว เท้าขวา คือถ้าเกิดมันยิงได้หรือมันเปิดได้อ่ะ โอ้โห ทีนี้น่ากลัวนะท่านผู้ชม คุณลองนึกสภาพ ถ้าเขาไปสุดเส้นแล้วเขาเปิดด้วยขวา แล้วบางเหลี่ยมบางลูกเนี่ยมันมันต้องจัดด้วยขวาแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการบ้านของอามัดเลย ถ้าคุณอยากจะยึดตำแหน่งตัวจริงแบบยาวๆ เท้าขวา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือฟิตฟิต สภาพร่างกายฟิตฟิต match fitness เยอะๆ แข็งแรงแข็งแรง แย่งฟุตบอลเก่งๆ ฉกบอลจากเท้าให้ได้บ่อยๆ ก็ ผมดูแล้วเนี่ย โอ้โห อันโตนี่นั่งยาว ผมบอกเลยยาวนะครับ แล้วก็กานาโชก็ต้องกลับไปตำแหน่งตัวเองแย่งกับแรดฟอร์ดไป ทีนี้กลับมาที่เซิร์กซีกันบ้างนะครับเซิร์กซีวันนี้ผมให้ เจ็ดจุดห้า คือถ้าเกิดเขายิงได้เนี่ยผมจะให้ แปดจุดห้า เลย แต่ผมให้ เจ็ดจุดห้า มีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยเยอะมากสำหรับเซิร์กซีนะครับ drop ต่ำลงมาช่วย จังหวะพลิกบอล turn บอล รับบอลจากฝั่งซ้ายแล้วก็แปออกฝั่งขวาเห็นไหมครับ โล่งเลยเห็นปะเนี่ย ผมรู้สึกว่ากองหน้าสไตล์แบบนี้มีประโยชน์ เวลาแบบกลางหลวมสู้ไม่ได้แล้วคุณคุณต้องเรียกลงมานะ ไม่ใช่เขาไปยืนคาข้างบน มันอยู่ที่อะไรครับ วิธีเล่น ถ้าเซิร์กซีเนี่ยมีคุณสมบัติสเปคการใช้งานแบบนี้ เฮียเทนผมขอล่ะ คุณเรียกเขาว่า drop ลงมาเล่นใกล้ๆ อย่าให้ไปยืนคาไอ้บูโน่ด้วยอย่าไปยืนคากลางอ่ะมันก็สู้ยากอยู่แล้ว ถูกไหมแมนยูมันเสียการครองบอลง่ายแล้วมันโบเล่นกันใกล้ๆดีกว่า วันนี้ขาดแค่ประตูนะครับแหมน่าจะเป็นนักเตะที่พลาดโอกาสทองในการยิงประตูนี่ top top ของลีกก็มั้งเซิร์กซี อย่าเพิ่งเสียความมั่นใจไปนะ แล้วก็เราให้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า เขาเป็นนักฟุตบอลที่ อาจจะเล่นกับแรดฟอร์ดได้ไหม ในแบบบางวันที่เราใช้แรดฟอร์ดเขาเป็นตัวจริง ไม่ใช่บางวันเนี่ย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ลาไม่แบนไม่สาย ไม่ไปเมาที่เบลฟาสต์ยังไงชั่วโมงนี้แรดฟอร์ดตัวเลือกแรกของเทนฮากอยู่แล้ว ให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสองคนนี้พยายามจะเล่นพยายามจะมองหาส่งบอลให้กันบ่อย ซึ่งมันจะต่างจากแรดฟอร์ดฮอยลุนแรดฟอร์ดฮอยลุนเนี่ยนอกสนามดูสนิทกันนะ แต่พอมาเล่นในสนามแม่งเหมือนไม่สนิทกัน แต่แรดฟอร์ดกับเซิร์กซีเนี่ย นอกสนามผมไม่ค่อยเห็น moment มันอยู่ด้วยกันนะ เออ แต่ในสนามเออมันส่งบอลให้กันเว้ย แปลกไหมแปลก ให้ตายเถอะ อ่ะก็ เซิร์กซีวันนี้ เจ็ดจุดห้า คอบบี้เมนูนะครับ วันนี้ผมให้ หกจุดห้า นะ ผมรู้สึกว่าเป็นวันที่เมนูไม่ได้เด่น แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย ผมเห็นด้วยกันหลายๆคนคือแม่งฝืน แล้วก็ มันแอค แล้วก็ติดเรื่องของวิธีการเล่นของทีมด้วยที่ก็ทำให้ดูแย่เข้าไปใหญ่เลย นี่ดีนะเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้มา pressing เข้มอะไรขนาดนั้น มีหลายๆจังหวะครองบอลไว้กับตัวนาน แล้วยิ่งเจอวิธีการของระบบทีมที่แบบตัวเองแม่งต้องเป็นตัวตั้งบอลอีก ก็เลยจะได้เห็นจ่ายเสียบ่อยๆ เสียการครองบอลช่วงแรกนะครับ ก็ไม่ใช่วันที่ดีของเมนูนะ แล้วก็ไปเสียใบเหลืองด้วย เอาไป หกจุดห้า หรือ หก ได้เลยนะ เมนูเนี่ย จริงๆ หกจุดห้า หรือ หก ได้เลยนะครับ บรรดาตัวสำรอง เอ๊ะผมลืมใครไปหรือเปล่า มาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ วันนี้ทำประตูได้ แรชชี่เนี่ย ช่วงแรกๆ ก็ยังดูสนิมเขอะ เขาจะเล่นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชม เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราหาประโยชน์จากเขาไม่ค่อยได้ ก็จะเลี้ยงไม่ค่อยผ่าน แล้วก็ ทำบอลเสียอะไรบ้าง จนกว่าเขาจะกลับเข้าสู่เกมได้ แรชฟอร์ดตอนนี้ต้องเก็บโมเมนตัมให้ตัวเอง เหมือนอารมณ์แบบคุณเอาเหรียญหยอดกระปุกอะ หยอดกระปุกวันละห้าบาทสิบบาทหยอดไปเรื่อยๆ เขาต้องเก็บจังหวะเก็บโมเมนตัมให้ตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะจ่ายบอลให้เพื่อนสวยๆได้ยิง หรือแอสซิสต์ให้เพื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดยิงประตูได้อะ มันจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับเขา ถ้าเกิดเขามั่นใจเนี่ยแมนยูจะได้ประโยชน์ ผมยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง คุณจะมองได้ถึงการติด top four แต่ถ้าเกิดเขาเล่นไม่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับปีที่ฟอร์มการเล่นเขาไม่มา แล้วก็เขากลายเป็น toxic ในสนาม แล้วผู้จัดการทีมหรือโค้ชไม่กล้า drop เขา แล้วก็ทีมจะหลุดเห็นไหมครับ อืม นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมอยากให้เขาฟอร์มดีมากกว่า วันนี้จริงๆก็ไม่ได้เล่นเป็นเกมมากนะ แล้วก็ยิงได้ลูกหนึ่งตาม job ถ้ายิงได้สองลูกผมจะให้เยอะกว่านี้นะครับคะแนนอ่ะ วันนี้เอาไป ให้ไปแปดแล้วกันสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ย เอฟ ซี แรชฟอร์ดเนี่ยมาฟังเนี่ยผมไม่ได้อคติอะไรครับขนาดนั้น คือเราต้องดูด้วยว่าสถานะของเขาเนี่ยเขาเป็น senior ถูกไหมครับ เขารับค่าเหนื่อยแพง เขาเป็นตัวความหวัง อยู่มาหลายปีแล้ว ในสภาวะที่ทีมเล่นไม่ดีเนี่ย คุณต้องก้าวขึ้นมาแบกทีมให้ได้ แล้วก็ ผู้จัดการทีมก็ไว้วางใจให้คุณลงสนามเป็นตัวจริงอีก ดังนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามทำงานหนัก แล้วก็ต้องต้องดูว่าทำไมแฟนบอลถึงวิพากษ์วิจารณ์ เขาวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเขาไม่ชอบคุณเหรอ จริงๆมันไม่ใช่นะครับแรชฟอร์ดลูกหม้อ เด็กผีแล้วรักลูกหม้อจะตายถูกไหมอ่ะ เอาใจช่วยจะตายก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมแฟนบอลเขาถึงวิพากษ์วิจารณ์ มันเกิดจากอะไรเกิดจากตัวคุณเองหรือเปล่าถูกไหมอ่า อันนั้นแหละ เกมหน้าถ้ามีโอกาสก็ยิงให้เข้าอีก ยิงตุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันมาเองอะ จับจังหวะให้ได้นะครับ ตัวสำรองนะครับแฮร์รี่แม็กควายจอห์นนี่อีแวนส์แม็กควายนี่โอ้โห รู้สึกจะเป็นเจ้าของสถิติของฤดูกาลนี้ไหมเนี่ยแฮร์รี่ ลงไปในสนามปุ๊บมึงโดนใบเหลืองเลย แฮร์รี่แม็กควายนะครับเอาไป ห้าจุดห้า นะ ส่วนพี่จอนเอาไป ห้า ไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วพี่จอนแกก็ต้อง ลงไปพยายามแบบช่วยๆน้องๆอ่ะช่วงท้ายๆจริงๆถ้าถ้าเกิด ไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยลิชาไม่เจ็บนี่ผมว่าพี่จอนไม่ได้ลงนะ กาเซมิโร่นี่ผม ผมไม่หกเลย เพราะว่าผมอวยนะลูกนั้นน่ะเออลูกนั้นเนี่ยหาคนจ่ายลักษณะแบบนี้ในทีมแมนยูอ่ะลำบาก ผมผมยอมรับเลยลูกนี้ผมอวยเลย ไม่คาดฝันผมนึกว่าจะเปิดเข้าไป เห็นเพื่อนขยับพอดีแล้วแทงช่องนี้พอดีเลยอื้อหือวันนี้เยี่ยมเลยเอาหน่อยนะนะยังยังเล่นได้อยู่ให้กำลังใจครับกาเซมิโร่กดสิบแปดมาหน่อยครับให้กำลังใจให้กำลังใจ ให้ฟอร์มดีๆมานูเอลอูกาเต้นะครับผมให้ ให้ไปเจ็ดแล้วกัน ขออนุญาตบวกเพิ่มไปจุดห้า วันนี้ก็ลงไปแย่งฟุตบอลได้พอสมควรนะครับสำหรับอูกาเต้ เอ๊ะ stat หลังบ้านเป็นยังไงวะ ยังไม่ได้เช็คเลยอูกาเต้ ลงไป สิบเจ็ด นาที ความแม่นยำในการส่งบอลนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากความพยายาม สิบสาม ครั้ง อ่า แล้วก็สัมผัสบอลไป สิบเจ็ด ครั้ง จ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย หนึ่ง ครั้ง เสียการครองบอลใน หนึ่ง ครั้งจากจังหวะที่ออกบอลช้านั่นแหละ ตัดบอลได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เอาบอลกลับมาครองให้กับทีมได้ สาม ครั้งเลยนะ ชนะการดวลภาคพื้นดินจากความพยายาม สาม ครั้งนะครับ ทำได้ สอง ครั้ง โอเค ก็ใช้ได้ครับ อูกาเต้ เอาไปเจ็ดนะครับ หวังว่าเกมหน้าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะ ในส่วนของอเลฮันโดกานาโชนะครับ โอ้โห ลูกพ่อเอาไปแปดเลย แหมลงไปโดนเสียบนะดีเองไม่เจ็บยาว แต่ยิงประตูได้แล้วก็ทำท่านี้ด้วย อื้อหือ นี่ถ้าไม่หมดเวลานี่ผมเสียวเลยนะ มึงทำท่านี้ทีไรนี่ทีมทีมชิบหายเกือบตลอด ผมจำได้นะเจอเชลซีอ่ะ ปีที่แล้ว เนี่ยทำท่านี้เลย สักพักแพ้ สี่สาม เอาเอาไปเอาไปแปดเลยนะ อืมสำหรับกานาโชดีมากลูกชายพ่อ